คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ดีตีนแดง ผู้แดงตีนดี ผู้ดีตีนเปิ่ม และผู้ที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปควรใช้จักรยานในการรับชมดูได้ก็ดูดูไม่ได้ไม่ต้องดูแก้ว
Jag först.
อืมจะ
Jag först.
ไม่อะมาไกลอะมาไกลก็ต้องได้ก่อนปะ
Alltså jag måste ta först eller?
กลับบ้านไปกลับบ้านไป
Jag kommer från Sweden, hallå eller?
โอ๊ยต่าง ประเทศอะมีตั้งเยอะแยะไม่ต้องมาแย่งประเทศไทยมันมีน้อย ใหญ่ยาวมี
Nej men alltså jag kommer först!
น้อยเข้าใจปะ
Fattar du inte?
โอ๊ย
Jag kommer först!
ฟังไม่รู้เรื่องอะภาษาไทยอะมาอยู่ประเทศไทยต้องพูดภาษาไทย
เฮ้ยเศร้าเถียงกันจักยอมเนียงปราปีปีประวยสวิงกิ่งสู้เข้าใจบ่อุ้ยหน่อยยังสี่ละพี่น้องอ้าวสวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมวันนี้กับมากับเมียสองคนครับอันนี้กับมาแต่ผุนลาทางกำทางไกล Where you from?
Sweden.
อ๋อ you Sweden?
Yeah.
Yeah, Sweden. um I think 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 ลิงติงลิงตรงทางทางสันกิงเด้งอืมขอสีนะ
Nej, nej.
โอ้ได้ห้าขวบแมงเอ้ยฝรั่งแนวใดดิเมื่อนี้มากับผู้สาวสองคนครับ นี่คือผู้สาวบักซีดา you know บักซีดา
Hå.
โอ้ยหาปลอบสูกูเลยนึกว่าสวีเดนแท้และกันน้องนี่ครับนี่คือน้องสมศรีหีเรื่องแสงและกันน้องสมชายหำเรื่องสี ถามว่าร้อนไหมในรถ ร้อน อันนี้ก็คือสมมุติน้ำตามทองเรืองเป็นเมียของซองดูฮีครับผมหน้าตาบดีหรอกครับหน้าตาดีๆบ่ได้แดกหน้าตาแปลกๆได้แดกสูงขึ้นครับอาสูลงไปนั่งหาสแตกบ่ฮ้อนคักปานนี่ไปไปไปร้อนมากนะครับบรรยากาศร้อนๆแบบนี้มื้อนี้ซองดูฮีมาถ่าย เอ็ม วี ครับผมอุ้ย เอ็ม วี <laughs> ซองดูฮีมาถ่าย เอ็ม วี ครับแต่จะเจอกับใครเนี่ยเป็นไง อันนี้ทรงอะไรฮะ
ทรงเอ
ใช่เหรอ หลายคนทรง A แต่ซองดูฮีทรง B ครับผม
อีหยัง
B เหิน
เบอร์เออ
<laughs> วันนี้ดีใจมากเลยนะฮะได้แสดงร่วมกับน้องๆ
เกือบแล้ว
แล้วก็พี่ๆ อันนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วเป็นพี่ผมนะฮะ
ค่ะ
ใหญ่มากนะฮะ
อายุ
<laughs> อายุครับผมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อายุกี่ปีนะ
ยี่สิบค่ะ
กำลังดาวรุ่งนะฮะดาวรุ่งพุ่งสู่เมนนะเอาใครใครครับน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามานี่มานี่รถติดลมเอาแกงร้อยสี่ติดลมบาทนี่อยู่ไหนพี่อ่ะอยู่ทางไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ยโถเพิ่งเห็น นี่ทำอะไรเนี่ย
พี่เอาออกไม่ได้อ่ะ
ฮะ
เอาออกไม่ได้
เฮ้ย ใครช่วยแงะออกหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้
เอ้านึกว่าใครสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้โหพี่เก่งลายพรางครับผมติดตามพี่มานานแล้ว
อ่ะฮะ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ช่องคลอดของเรานะฮะ
โอ้โหหลายช่องแล้วเนี่ย
หลายช่องหลายช่องบรรยากาศร้อนมากวันนี้เรามาถ่ายงานฮะ
เออร้อนฮะ แต่เราก็สู้ เพราะว่าเป็นยุค
ยุกซี่ครับผม
อ่ายุคซี่เขาบอกว่าช่วงนี้นะ
อืม
ชีวิตต้องสู้ลุงตู่อยู่อีกนาน
ไปนะพี่
ไปไหนอะ
นี่โอ้โหมีทองใส่เต็มนุ่งเต็มตัวอย่าบอกนะ
อ้าว ดูใต้คอมเมนต์
<laughs> คนบ้าอะไรหารายได้ใต้คอมเมนต์วันนี้ก็มาถ่ายงานกันสาวๆสวยๆ
เออ โอ้โห
นี่จองรถใครเนี่ยรถใคร
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาติดลมอยู่จะช่วย
อ้าวไม่รู้รถใคร
เออ
อ้าวไม่ต้องช่วยมันหรอกไม่ใช่รถเรา
เออ ไม่เป็นไร
มาโอ้โหช่วยหน่อยเราต้องมีน้ำใจเอ๊ะมันมันหล่มยังไงพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ฮะ
มันหล่มยังไงรถนี่
อันนี้รถจะติดแต่ตรงนี้ไม่ได้ติด
อ๋อ เอาเหรอโอ้นี้น่าจะติดติดคุกโอ้ที่รักโอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบอกบอกเอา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 ถอย
เออ
ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ออกแล้วออกแล้ว
กำลังดีเข็นแค่ข้างๆรถก็ไปแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
กำลังดี
ฮะ
เออ
เอ่อ ปวดเอว บอกเลยว่าบรรยากาศร้อนมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเจอกับพี่กัง
เก่ง
อ๋อพี่เก่งของเรา
โอ้ย
ผมต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยผมดูแลให้พี่
อ่า อ่า
แต่ก่อนสถานที่แห่งนี้เป็นโรงสี
อ่าแล้วตอนนี้
ขายแล้ว
ฮะ
ขายแล้ว
อ๋อนึกว่าพัฒนาจากโรงสีเป็นโรงเก็บ
พี่ว่าใหญ่ไหม
ก็ได้อยู่
ฮะ
ใหญ่
ผมรู้ว่าพี่คิดอะไร
พอดี
เดี๋ยววันนี้นะฮะ
อ่ะไปไหน
ไปเรื่อย ใครวะ เดี๋ยววันนี้ก็วันนี้ได้ถ่ายไปหลายคลิปแล้วนะฮะได้มาเล่นกับพี่เก่งเป็นเพลงแรกเลยนะฮะ
อ่ะฮะ ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงของพี่เก่งเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้
อ่ะฮะ สุดยอดครับขอบคุณครับ
ไปครับผมเล่นอะไรดีฮะ
ก็เล่นไฮโลเล่นไพ่ก็แล้วแต่ชอบเลย
ผมชอบเล่นหมีได้ไหม
ฮะ
เล่นหมี
รีเหม็น
แก้วดังแต่ท่อ
ล้อไม่วิ่ง
โอ้ยหนูน้อย
แก้ว
อะไรจะขนาดนี้ได้ข่าวว่าพี่มีแฟนโอ้โห
โอ้โห ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วคนเราถ้าอยู่คนเดียวมันก็รู้สึกโสด
หวานกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่แหละเขาเรียกว่าสมาคม
รู้สึกเปลี่ยวคนรักเมีย
ติดคนติดหีครับแบบนี้
อ่ะฮะ
ตอนนี้คบกันมาสิบสี่วัน
สิบสี่ปี
สิบโอ้สิบสี่ปี
เร็วเหมือนสิบสี่วัน
ทำไมฮะ
อย่าพูดดีกว่า
เออเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ถึงเตียงเลยว่าเขาสองคนเนี่ยรักกันแบบไหนได้มาเจอกันแบบไหนและได้สี่กันท่าอะไรบ้าง <laughs> อันนี้แพนผมนะแพน
เฮ้ย
เออใช่ก็คบกันมานานแล้ว
ปกติจะเป็นพัดลมอันนี้เป็นรองเท้าไปเลย
เป็นรองเท้าไปเลยเนี่ยก็
เอียงรองเท้า
คบกันมานานเนี่ยสวยดูดิแม่นี่อีกคนนึง
อ่ะไม่ไม่ไม่เออเขาไปกับพี่นะหนูไปกับพี่เดียว
อ่ะฮะ
เฮ้ยแน่ใจนะ
ไป
แน่ใจนะ
ไปกับ แน่ใจ
อุ้ยเมื่อเช้าเพิ่งจะโดนไมค์ มานี่ เจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเราเล่นผิดกองแล้วพวกนี้มีแต่เอ้าเฮียตั้มหำตรง
ฮะ
นี่ไงอ๋อเป็นตากล้องเป็นตากล้องก็วันนี้ก็รู้สึกว่าพวกเราได้มาเล่นกับสาวๆสวยๆ
มาด้วย อ๋อ อืม
ถามว่าพวกเราคลิปมาเอ้ยตากล้องกูอยู่นี่ครับพี่กูอยู่นี่แหมซูมไปซะเยอะเลย
อ่ากัน
ต้องบอกเลยเฮ้ย
ต้องเอาขาวและใหญ่มารวม
โอ้โห ผมเลยยอมแพ้
ยอมแพ้
เอายอมแพ้เลย
อืม
ก็เขาเป็นอย่างนี้ไง เออน่าเกลียดนะ โอ้ทำไมน่าเกลียดกันอย่างเงี้ยดูดิพี่เก่ง
เออ
มึงไม่น่าเกลียดเลย
ไม่มี อุ้ย ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย
ใช่บุรุษ
อาบุรุษเลยแหมแบบนี้ทำยังไงกันทำยังไงก็ต้องพูดจบกับเราก็ต้องชี้ชัดจับตาติดตามตอนต่อไปโอ้โห เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่เก่งถึงเตียงเลยครับเดี๋ยววันนี้เขาชิมาสัมภาษณ์ครับผมสัมภาษณ์ความรักครั้งใหม่ของพี่เก่งลายพรางนะครับว่าเขาได้พบรักกันยังไงนะครับเขาได้จูจีงุ้งงุ้งงิ้งกันยังไงเดี๋ยวไปดูพี่เก่งลายพรางด้านหลังที่กำลังตีบอลเล่อยู่เฮ้ยไม่ใช่ตีแบตอยู่นั่นเองนะครับผมเรามีไล่ไหมบกล้ายังเขาดิอู้อันนี้ใครครับนี่อ๋อมาพักที่นี่เหรอฮะ อ๋อที่นี่เป็นไงฮะบรรยากาศดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
อ๋อดีมากใช่ไหมฮะ
อันนี้คือใครอะคะถอดแว่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมฮะ
จำไม่ได้อะ เฮ้ย พี่ซอง ใช่ไหมะ
ครับผมซองดูปีครับ
ซอซอซอง
ซองดูฮีครับผมโอ้โหแต่เป็นจำไม่ได้เดี๋ยวก็นิดอย่างนี้โอ้อยากก่อนเลยฮะโอ้โหครับ ขอบคุณมากครับผมเอาละครับตอนนี้ครับผมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเบื้องหลังของผมก็คือนะครับหลังจากที่เราถ่ายทำ เอ็ม วี เสร็จสับเรียบร้อยด้านหลังมีการตีแบดกันเกิดขึ้นระหว่างพี่เก่งลายพรางแล้วก็พี่จอยนะฮะเอาครับผมโอ้โหคู่นี้ดูเดือด มือเห็ดเป็ดมันเลยครับ
คู่ไหนดูเดือดคู่นี้นะ
เอาโอ้รองเท้าใช่ไหมครับนี่ อ่ะเมื่อไหร่จะได้สัมภาษณ์อ่ะ <laughs> โอ้เออเออ อันนี้ไม่ใช่เกิบธรรมดา
เป็นเกิดอะไร
บ้านผมไม่ได้เรียกรองเท้าฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
รองเท้า
โอ้
มันใหญ่มาก
อ๋อ
เอาละครับพี่น้องตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเป็น เอ็ม วี แรกที่ผมได้ถ่ายกับพี่เก่งลายพราง
ครับผม
นะครับต้องบอกว่าพี่เก่งลายพรางนี้
ครับ
เขาเติบโตมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยแสนจะยากจน
หึสรุปแล้วร่ำรวยหรือยากจน
ยากจนหรือร่ำรวยก็ไม่รู้
อ่ะ
โอ้นี่โอ้นี่งงงิงงงงิงกันทั้งวันเลยอะ
อืมออกกำลังกายเพราะว่าตอนคืนเราออกกำลังกายแต่แต่แต่แบบนั้นอย่างเดียวไง
แบบไหนอะ
ที่ฮะ
แบบไหน
ออกสื่อได้เหรอเออเออมีการ
อ๋อก็คือมีการ มีการซี่กันเกิดขึ้น ในการพักผ่อนนอนหลับ หรือยังไงฮะอ๋อวิดพื้นอ๋อภาษาภาษาอังกฤษเรียกว่า
วิดพื้น วิดพื้นตีอะไรบ้าง
World Web Aggregation
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เป็นไงฮะวันนี้ทั้งวันเลย
ได้เหงื่อ
ได้เหงื่อแล้วฮะ
ได้เหงื่อแต่ว่าน้อยกว่าคืนหน่อย
อ๋อน้อยกว่ากลางคืน
เพราะคืนเราออกกันเยอะประมาณอ่าถ้ายกหนึ่งก็สี่ห้าชั่วโมง
เกินไป สงสัยกินผลิตภัณฑ์ฮักของผม <laughs> อันนี้อันนี้คืออ่า
ฮัก
ขอบคุณครับพี่อ่าช่วยกันขายของนิดนึง
ฮักหรือยักษ์
ฮักฮักฮัก
อ๋อ
นะครับ อันนี้คือ อย่าบอกนะว่า
น้องสาว
โอ้อย่าว่าน้องสาวไม่ได้นะน้อง ที่เป็นแฟนกันคือมีข่าว
<laughs> ใช่ล่าสุดล่าสุดใช่ที่มีข่าว
มีข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องสาม
อ่า
ช่องเจ็ด
อ่า
ช่องห้า
อ่า
ช่องเก้า
อ่าสิบเอ็ด
ไม่มีถ่ายทอดเลย ออกช่องคลอดอย่างเดียว
<laughs> แก้ว
<laughs> แก้ว อันนี้คือคู่รักนะฮะคู่นี้ไม่ธรรมดา
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าพี่เก่งจะแต่งงานแล้วนะครับผม
ใช่ครับปีครึ่งครับ
ก็คือการคบหาดูใจกันจนถึงสิบสี่วัน
ครับ
ตอนนี้สิบสี่วันแล้ว
สิบสี่วันแล้วครับจริงครับ
จริงเหรอพี่ นี่ยิ่งกว่ากักตัวโควิดหลังจากคบหากันสิบสี่วันแล้วเนี่ยมีการซี่กันเกิดขึ้นมีการสวิงกิ้งสเวลเดี่ยวกัน
ครับ
หลังจากนั้นก็รู้ใจกัน
ครับ
อีกหนึ่งปีสี่เดือน
อ่า
แต่งงานกันเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยว
หนึ่งปีหกเดือน
หนึ่งปีหกเดือนแต่งงานกัน
ใช่ครับครับ
หลังจากที่คบกันแล้วจะแต่งงานกัน
อ่าฮะ
อยู่ด้วยกัน
ครับ
ซี่กันทุกวัน
ครับ
นี่นะฮะคือความรักเขาบอกว่าความรักคือการซี่กัน
อ่า
คนเรารักกันต้องซี่กัน
ครับ
การซี่กันเป็นทางออกที่ดีของชีวิตคู่
ใช่ฮะ
ผมถึงบอกเสมอว่าไม่ต้องไปสนใจปากหมูปากกาปากเป็ดปากห่างเพราะพวกเรานั้นปากแปรครับท่าน
อ่า
<laughs>
<laughs> ปากแปรคือปากอะไรอ่ะ
ปากแปรก็คือแบบ
เปรต
ปากแปรแปลว่าอะไรภาษาใต้
ปากเปรต
อ่าปากเป็ดพูดเออ
ใช่เหรอ
นี่มาหยอกอะไรนุ่งยิ่งงุ้งยิ่งกันดูอันนี้ห่างกันกี่ปีฮะ
ปากเป็ดคือปาก สิบหกครับ
ขอโทษครับสร้อยสร้อยสร้อยคอหรือว่าโซ่ล่ามรถครับเนี่ย ห่างกันกี่ปีพี่
สิบหกปี
สิบหกปี
ใช่
พบรักกันที่ไหนครับ
พบรักกันในเฟซ
ไม่เคยมีช่องไหนสัมภาษณ์นี่ช่องคลอดของผมสัมภาษณ์โดยศาสตราจารย์ซองดูฮี ขี่กระเด็นหำเปียกนะครับผม เพราะฉะนั้นพบรักกันอยู่ที่ Facebook
ใช่ครับ
แล้วก็รักกันเลย
ใช่ครับ
นัดเลย
ใช่ครับนัดเจอนัดซี่เหรอ
นัดเจออ๋ออุ้ย นัดซี่เหรอพี่มันมันไม่น่าเกลียดครับช่องผมเป็นอย่างนี้แล้วอิสระทางการซี่เราต้องซี่ได้ซี่ดีซี่เด่น
นัดซี่ อ่ะฮะ
ซี่ได้ซี่ดีซี่แบบอิสระ ครับผมช่องนี้ฟรีสไตล์เรื่องการซี่
ฟรีดอม
ครับผมอ่าได้กันกี่ครั้งแล้วฮะ
นับไม่ถ้วน
อุ้ย จริงเหรอฮะ ผมดูจากลักษณะหน้าตาเป็นหน้าตาที่คล้ายกันมากเมื่อคืนในราหูอมจันทร์
อ่ะฮะ
แต่พี่เขาน่าจะอมนะครับ แก้วแก้ว เรียบร้อยวันนี้
ฮะ
ได้ข่าวว่าพี่เก่งจะถ่ายเพลงใหม่
ใช่
เมื่อกี้ช่วงบรรยากาศถ่ายจริงๆไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเรายุ่งเนาะ
อ่า
เรายุ่งเลยแต่ก็เล่นช็อตฮากันหลายช็อตอยู่ครับผม
ครับ
กับพี่เก่งสำหรับใครที่อยากติดตามพี่เก่งก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่เก่งจะมีเปิดช่อง YouTube แล้ว
อ่ะฮะ
เป็นของตัวเองแต่ก็ไปติดตามได้ที่อ่าไปติดตามเฟซส่วนตัวพี่พี่เก่ง ได้
P A N Y A Y M U M P S A I ครับ
ครับผมปัญญายิ้มอ่ำไผ่
ครับผม
คนติดตามสองล้านตำรวจติดตามอีกสี่กล่องร้อยครับผม
อ่ะฮะ ทหารทหาร
ทหารเนี่ยไม่
ยุคนี้ต้องให้ทหาร
ยุคนี้ต้องได้ทหาร
ใช่ครับชีวิตต้องสู้ลุงตู่อยู่อีกนาน
เอาอีกแล้วไปแล้วนะพี่
<laughs>
ครั้งรวมเลย เป็นอย่างนั้นไป
ครับ
ผมจะรออีกหนึ่งปีหกเดือน
ไปงานนะ
ไปครับผมผม
แล้วกะจะช่วยงานเท่าไหร่
ผมเซ็นให้เลยเซ็นเช็คผมไม่ถือเงินสดคนอย่างผม
เฮ้ย
ใช่ฮะ
เอาดีๆ
จริงฮะคนอย่างผมถึงแม้จะต่อยต้อยต่ำหรือยากจนก็ช่างผมไม่เคยขอใครกิน
โอ้โห ตื่นเต้น อ่ะฮะ
ส่วนมากผมขโมยเอานะฮะ <laughs> ถ้าครบหนึ่งปีหกเดือนเดี๋ยวซองดูฮีเซ็นให้เลยคนละห้า
ห้าล้าน
ห้าร้อย <laughs> เอารถแห่รถแห่ซองดูฮีไปเลย
อ่ะฟรี
โอ้โหอย่าว่าฟรีพี่เศรษฐกิจแบบนี้
อ่ะฮะ
นะฮะ
ราคาพิเศษว่ากันไป
ราคาพิเศษปกติรถแห่ซองดูฮีเริ่มต้นที่ล้านสาม
อ่า โอ้โห
สตาร์ทนะ นี่แค่สตาร์ทนะล้านสาม
ไปเปิดลำโพงบลูทูธที่บ้านเนาะ
เอาโหตัดตัดงบกันอย่างนี้เลยเหรอ พูดเล่นสตาร์ทสองหมื่นห้า
อ่า อ่าฮะ
รถแห่ซองดูฮีสตาร์ทสองหมื่นห้าแต่ถ้าเข้าเกียร์เนี่ยบวกอีกห้าพัน
สามหมื่น
ไม่รวมเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์อีก
อ๋อไปเดี๋ยวพี่
กว่าจะถึง กว่าจะถึงภาคใต้แล้วพี่เขาเป็นคนใต้
<laughs> ใช่พัทลุง
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสาม
อ๋อยี่สิบสามอ๋อเป็นน้องน้องซองอยู่
สองเท่าไหร่
twenty-five
โอ้โหยี่สิบห้า
ใช่ฮะ
power
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อายุยี่สิบห้าแต่ข้างล่างห้าหก
ฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนใจได้นะเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจได้นะไม่ต้องร้องโอย
โอ้ย โอ้ย ร้องโอ้ย ของพี่หกสิบห้ายังไม่เห็นเป็นไรเลยแหมห้าหกใช่ฮะ
คือ อุ้ยหกห้าจริงเหรอ เปลี่ยนใจได้นะต้องบอกเลยว่าถ้าคุณจอยเนี่ย ถ้าได้ถ้ายังไม่เจอพี่เก่งนะ
อ่ะฮะ
ถ้าเจอผมก่อนนะ พี่เก่งเนี่ยแค่ฝังมุกนะ
อ่า
ของผมเนี่ยใหญ่กว่ามุกอีก
อะไรอ่ะ
ลูกนิมิตทั้งยวงอะไรตัวนี้ ใส่กันดังตาบตาบกันเลยเดียว
โอ้โห
อันนี้ชีวิตคู่อยู่แล้วมีความสุขตอนนี้เขากำลัง
อ่ะ ครับ
in love เรื่องความรัก
ครับ
นะฮะรักกัน
โพสคู่รูปคู่ทั้งวัน
ลูกคู่ทั้งวัน
อ่า
ตอนนี้มดขึ้นแล้วมั้ง
ฮะ
มดขึ้นแล้วมั้ง
โทรศัพท์พังไปแล้ว
พังไปแล้วเครื่องหนึ่ง
ล่าสุดมดกิน
มดกินมดกินโทรศัพท์โอ้
มดกินนี่แหละ
โอ้ยพ่อหำหวาน ปกติพี่เก่งจะพี่เก่งยังไม่มีคลิปยาวแบบนี้นะฮะก็ถ่ายให้ทุกคนดูอันนี้ก็คือช่วงบรรยากาศที่
โอ้ อ่า ครับ ครับ อ่าฮะ
ถ่าย
อ่าฮะ
ถ่ายถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะติดตามเดี๋ยวผมจะแจ้งช่อง YouTube พี่เก่งเพราะว่าผมแนะนำให้พี่เก่งเปิดช่อง YouTube เดี๋ยวมีคนเข้าไปติดตามแน่นอนกับผลงานพี่นะครับผมสำหรับวันนี้กล่าวคำว่า
ราตรีสวัสดิ์
ยืมเงินนะครับหาร้อย
มาทางไหนเมื่อกี้ ขอเรา
ก็ถามว่ามาทางไหน
ฮะ
มาทางไหน
นู่นน่ะช่อง
กลับไปทางนั้น
จุดเถื่อนี่พี่
แล้วก็คืนแว่นด้วย
โอ้ยถามอีนี่พี่
คืนแว่นด้วย
คืนแว่น
พี่ถามไม่ถามอีนี่พี่ สี่กันนึกเถื่อพี่ โอเคครับผมลำลาไปนอนไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแก้ว
แก้ว